สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องเหมือนสภาพมาเฮ็ดกะเพราค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาทำก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้าหมูสับนะคะ พี่น้องราดหน้าหมูสับนี่ยังเคยเฮ็ดไปโดนเติบแล้วค่ะ พี่น้องมื้อนี้เวียนมาอีกรอบนึงค่ะ ส่วนผสมก็จะมีมะเขือเทศค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ แครอทเต๋าค่ะ หอมใหญ่เต๋านะคะ แต่ว่าจะเป็นเต๋าเล็กนะคะ ก็จะมีข้าวโพดอ่อนเต๋าเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเส้นใหญ่ค่ะ เส้นใหญ่นี่เอามาให้เบิ่งแค่ส่วนหนึ่งนะคะ พี่น้องที่เหลือก็ยังมีอยู่เพราะมันเต็มถาดนะคะ แล้วก็มีผักกาดหอมไว้รองค่ะ มีหมูสับค่ะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ พี่น้อง แล้วก็จะมีแป้งมันนะคะ แป้งมันเอาไว้ละลายเป็นราดหน้านะคะ พี่น้องมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นจะเอากระเทียมลงไปก่อนเลยค่ะ กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ แป๊บนึงเลยค่ะพี่น้องอย่าเบิ่งกล่องแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะ เสร็จหน้ากล่องซื่อๆค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เอาแครอทกับหอมใหญ่ลงก่อนเลยค่ะ ตามด้วยข้าวโพดอ่อน พี่น้องคือว่าอ้าวคือบ่ใส่หมูก่อนนะคะ พี่น้องแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่มักหมูที่แบบว่าแข็งกระด้างนะคะเราก็เลยเลือกจะผัดผักพวกนี้ก่อนให้มันนุ่มนะคะค่อยใส่หมูตามที่หลังค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะ หมูนี่ย่าบ่ได้หมักหยังเลยเด้อค่ะพี่น้องหมูสับแท้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ รวนหมูสับให้สุกค่ะ พอหมูสับเริ่มสุกค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ผัดมะเขือเทศให้พอสุกค่ะ รสชาติของราดหน้าหมูสับเย้าด้วยค่ะพี่น้องจะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะจะมีเปรี้ยวนำนะคะ เริ่มทีเขาจะใช้เปรี้ยวจากมะเขือเทศนะคะ แต่มะเขือเทศเฮาซุมื้อนี้บ่ค่อยเปรี้ยวนะคะพี่น้องเย้าก็สิเติมน้ำส้มลงนำแหน่จักหน่อยนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงไปใครมีน้ำซุปนะคะพี่น้องใส่เป็นน้ำซุปก็ได้ค่ะแต่ยังมีน้ำเปล่าก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ให้พอท่วมค่ะเพราะว่าถ้าใส่น้ำหลายมันก็สิจงเนาะค่ะพี่น้องมันก็จะมีแต่น้ำไม่มีเนื้อค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพวกมะเขือเทศพวกผักต่างๆของเราก็จะยุบลงค่ะ นะคะขออนุญาตเราทั้งไทยทั้งอีสานบ้านเฮาด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าหาจะไทยเบิดเลยก็ พูดไม่คล่องค่ะ <laughs> เว้าบ่เก่งภาษาไทยค่ะเว้าได้อีสานเฮา หลังจากนั้นเติมผงปรุงรสลงไปเพื่อให้น้ำซุปเรากลมกล่อมค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว นิดนึงค่ะ แล้วก็ คน แล้วก็เราก็จะใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะคะพี่น้องน้ำมันหอยห้ามบ่จำเป็นจะใส่ก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าเราชอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยพริกไทย ของเราเป็นพริกไทยดำค่ะเพราะว่าพริกไทยขาวไม่มี ใส่นิดนึงเพราะว่าเขาไม่ชอบกินนะคะเจ้านายเขาไม่ชอบกิน แล้วก็จากนั้นตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะต้มไปเรื่อยๆค่ะให้มะเขือเทศเท่าสุกให้พวกหอมใหญ่แครอทเท่าสุกได้ทีนะคะพี่น้องค่อยเติม เอ่อเฮ้อนี่หยังแป้งมันลงไปค่ะนี่นะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะนอกนั้นก็คือผัดเส้นเหมือนเราทำราดหน้านะคะพี่น้องผัดเส้นใส่ซีอิ๊วดำใส่หยังสีค่ะแล้วก็ค่อยเอามาราดกับ ตัวนี้ค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ หลังจากข้าวต้มกะว่า สุกกำลังพอดีนะคะพี่น้องผู้ใดมักเละกว่านี้กับต้มได้อีกนะคะเคี่ยวไปอีกสักหน่อยนึงก็ได้ค่ะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็มาชิมรสดูค่ะ ตักกระสีอะไรค่ะ อืมขออนุญาตใส่ซีอิ๊วอีกหน่อยนึง อีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยเข้มข้นแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่แป้งมันที่เราละลายไว้ลงไปเลยค่ะ ต้องการเนืดมาก ข้นมากข้นน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ อยากได้ข้นกว่านี้ก็สามารถใส่ได้หลายๆค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ อันนี้ตามใจเฮาเลยค่ะ เพราะว่าของเฮานี่เป็นแป้งมันอย่างเดียวค่ะ รับรองว่ามันหายห่อนก็จะขึ้นโตนะคะ เดี๋ยวก็เลยสิใส่ข้นแน่ บ่ได้ผสมแป้งอื่นนะคะพี่น้อง ใส่หมดถ้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะหน้านะคะพี่น้องราดหน้าหมูสับค่ะ ส่วนเส้นนะคะเดี๋ยวจะผัดให้เบิ่งจะข้าวนึงค่ะ เดี๋ยวสแตงใส่จานให้เบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้องเยอะสตังกระทะให้ฮ้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงหน่อยนึงค่ะ พอเคลือบๆนะคะ พี่น้อง แล้วก็เทออกค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาเส้นใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ บางคนเพิ่นก็คือคลุกเส้นก่อนนะคะ พี่น้องเพิ่นเอามาผัดแต่อย่าผัดแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไฟแรงๆแล้วก็ยีให้ความร้อนนะคะ พี่น้องให้เส้นมันถูกความร้อน นี่ค่ะ ผัดแค่นี้แหละค่ะพี่น้องให้มันหอมกินกระทะใหม่แล้วค่ะ เอามาราดกับราดหน้าเมื่อกี้จ้า เดี๋ยวยาสลัดให้เบิ่งค่ะ จากข้าวผัดเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาทำหน้าเลยค่ะ พี่น้องเอาราดเส้นๆนะคะ ก่อนอื่นเราหั่นผักนะคะ หั่นผักกาดหอมที่เราล้างทำความสะอาดแล้วอย่างดีค่ะ ไว้สิแล้วค่ะผู้ใดมักผักหลายก็ใส่ได้หลายด้วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาเส้นใหญ่ที่เราผัดเมื่อกี้วางลงไปเลยร้อนๆอย่างนี้ค่ะ พี่น้องแนมเห็นบ่ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาราดหน้าที่เฮาราดเฮ็ดใหม่ๆค่ะ ราดลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ โอ้ยเหียสะเหียใส่ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง มาก มากมากหน่อยแล้วแต่เฮาค่ะ สามารถราดได้ตามใจตัวเองค่ะ เราก็จะเป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง แป๊บนึงด้วยค่ะ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ราดหน้านะคะ พี่น้องหมูสับค่ะนี่ค่ะ พี่น้องเฮ็ดง่ายกินแซ่บนะคะลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมึงเด้อค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะ พี่น้องมาค่ะ มากินเส้นใหญ่ราดหน้าหมูสับในกันกำลังฮ้อนๆจ้า